บทที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จักรวาลอันหนาวเหน็บและโดดเดี่ยว ตั้งแต่สมัยโบราณเต็มไปด้วยความลึกลับที่ไม่มีใครรู้จัก มีตำนานผู้มาเยือนจากต่างประเทศอยู่เสมอ กระจายไปทั่วโลกและไม่เคยถูกขัดจังหวะท่ามกลางกระแสประวัติศาสตร์ แม้แต่แปดประเทศในต่างประเทศซึ่งเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในการพัฒนาอารยธรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีบนโลกก็ไม่นับทรัพยากรทางการเงิน โดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมาสร้างสถานีอวกาศในอวกาศอย่างบ้าคลั่ง เพราะอนาคตจะเป็นตัวกำหนดว่าสถานะของประเทศจะคงอยู่หรือไม่ ไม่ได้อยู่ในโลกอีกต่อไป แต่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ใครสามารถยึดทรัพยากรของจักรวาลได้ก่อนใครที่จะสามารถครองโลกได้ในอนาคตและกลายเป็นผู้ผูกขาดที่แท้จริง เริ่มตั้งแต่เข้าสู่ยุคเทคโนโลยี กว่าร้อยปีมาแล้ว แผนนี้แต่ไม่มีใครทำได้ทำได้เพียงสร้างจรวดชั่วคราวส่งนักบินอวกาศไปสำรวจดาวเคราะห์ใกล้เคียงและเตรียมพร้อมล่วงหน้าสำหรับการยึดตำแหน่งที่ดีในอนาคต ใช่ วันนี้ พวกเขาเห็นอะไร บนดวงจันทร์ มีเงายืนอยู่ตรงนั้น แม้ว่าภาพที่ส่งกลับมาจากดาวเทียมจะเลือนลาง แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นลักษณะของบุคคลอื่น แต่ในเวลานี้ทุกส่วนของโลกผู้อาวุโสที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกต่างตัดสินว่าเป็นคนคอนะมีชีวิต เอิร์ธเป็นประเทศพ้นทะเลที่มีกลุ่มชาติพันธุ์แปดกลุ่ม ห้องตรวจสอบดาวเทียมเงียบ เจ้าหน้าที่อาวุโสของแปดประเทศต่างจ้องมองด้วยดวงตาเบิกกว้างและใบหน้าตกตะลึง พวกเขามองดูฉากที่ไม่คาดคิดนี้ เมื่อภาพถ่ายดาวเทียมได้รับการแก้ไขในที่สุด ทุกคนก็ตกตะลึง ในชั่วพริบตา โดยทันที หน้าทิศตะวันออกเขาไม่ใช่คนต่างชาติเขาเป็นคนโลก ผู้บริหารจากต่างประเทศที่เป็นเจ้าของ ดี วาย ไอดอลซึ่งเป็นสตรีอิสระรูมันตาสั่นเทาและเขาโพล่งคำถามออกไปด้วยน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความกระวนกระวายใจและความกระตือรือร้น เขามีลักษณะอย่างไร กินอะไรเข้าไปทำไมยังไม่แก้ การตรวจสอบดาวเทียมรอบตัวเขาหัวหน้าผู้รับผิดชอบหลายคนส่ายหัว พวกเขาสามารถวิเคราะห์ส่วนของร่างกายของบุคคลได้อย่างชัดเจนเท่านั้น และใบหน้าก็ดูเหมือนจะถูกปกคลุมไปด้วยชั้นของหมอกเสมอ แม้ว่าจะใช้วิธีการทางเทคนิคทั้งหมดก็ไม่มีผลใดๆ มนุษย์ปรากฏตัวบนดวงจันทร์ ชาวตะวันออกที่ไม่มีชุดป้องกัน เมื่อเหตุการณ์แพร่กระจายออกไป ฉันกลัวที่จะล้มล้างโลกทัศน์ของทุกคน เนื่องจากประเทศต่างๆในโลกเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีไม่มีใครสามารถเพิกเฉยต่อแรงกดดันของอวกาศและไม่สวมชุดอวกาศได้ ยกเว้นกรณีเดียวร่างกายจะถูกบดขยี้ทันทีนั่นสำหรับมนุษย์ทุกคนกล่าวอีกนัยหนึ่งคือห้ามจริง ผู้บริหารจากต่างประเทศผิวคล้ำขมวดคิ้วแน่น ในฐานะผู้มีอำนาจตัดสินใจของประเทศ เขามีอำนาจที่เข้าใจได้ชัดเจนว่าคนธรรมดาไม่สามารถเทียบได้ และเขาตระหนักว่ามีความกลัวต่อเหตุการณ์สำคัญ ครั้งสุดท้ายในทะเลจีนใต้ พวกเขาสูญเสียกองเรือ ห้าพัน คน ตอนนี้มีโอเรียนเต็ลอีกแห่งบนดวงจันทร์ จะมีการเชื่อมต่อระหว่างคนทั้งสองหรือไม่ การประชุมศักดิ์สิทธิ์ตอบสนองอย่างไร พวกเขาบอกว่าพวกเขาไม่เชื่อโดยพื้นฐานแล้วมีมนุษย์อยู่บนดวงจันทร์ มีเพียงพระเจ้าไกยินและบรรพบุรุษเลือดสิ่งเหล่านี้จำกัดเฉพาะตัวละครในตำนานที่มีความสามารถในการบินสู่จักรวาล คุณไม่ได้แสดงภาพถ่ายดาวเทียมให้พวกเขาดูเหรอ พวกเขาบอกว่ามันเป็นของปลอมมันเป็นความตั้งใจของเราที่จะแก้ตัว ฉันต้องการให้พวกเขาดำเนินการกับจีน ผู้อาวุโสผิวดำ ในชั่วพริบตา ความโกรธปะทุออกมาและใช้เวลานานกว่าจะค่อยๆหยุดลง ผู้เฒ่าแห่งสโมสรศักดิ์สิทธิ์ สี่ร้อย ปีที่แล้วแปดประเทศของพวกเขารวมกองกำลังและเดินทัพไปทางทิศตะวันออกแต่ไม่มีใครดำเนินการใดๆซึ่งนำไปสู่ความพ่ายแพ้ ตอนนี้เขากล่าวหาว่าพวกเขาโกหก กลุ่มของไอ้แก่ที่น่านับถือทีละคนแข็งแกร่งกว่าอาณาจักรหัวเกียร์แลนด์อิมมอร์ทัลหลายเท่าแต่พวกเขาไม่ดำเนินการใดๆไม่รู้จะกลัวอะไร จากพรรออาจีน ตกหมด ใครมีความสามารถในการหยุดคุณ รายงาน หัวเกียร์เอิร์ธสถานการณ์ผิดปกติได้เกิดขึ้นลำแสงลึกลับจำนวนนับไม่ถ้วนได้ทะลุทะลวงสู่ท้องฟ้าและทะลุผ่านชั้นบรรยากาศ อย่างกระทันหันเวลานี้ มีเสียงสยองขวัญดังขึ้นก่อนที่ผู้อาวุโสผิวคล้ำจะโต้ตอบได้ ห้องเฝ้ามองเดินเข้าไปในผู้สูงอายุที่สวมชุดคลุมสีขาวและถือคทาอยู่ในมือ พนาท่าน สมเด็จพระสันตะปาปาแห่งสมาคมศักดิ์สิทธิ์รุ่นที่หกขอเชิญท่านไปพูดคุยกับสำนักงานใหญ่ของสมาคมศักดิ์สิทธิ์ จู่ๆชายชราที่สวมชุดขาวก็ปรากฏตัวขึ้น ดวงตาที่ไม่น่าเชื่อคู่หนึ่งทั้งหมดรวมตัวกันในอดีตแม้แต่ชายระดับสูงผิวคล้ำก็ยังประหลาดใจ สมเด็จพระสันตะปาปาที่ไม่เคยทำอะไรเลย เขาเชิญเขาไปที่สำนักงานใหญ่ของ Holy Society แต่เมื่อเขามองย้อนกลับไปที่หน้าจอภาพถ่ายดาวเทียม รูม่านตาของเขาก็หดตัวลงทันใดนั้นก็สูดอากาศเย็นเข้า นั่นคือ เขตแดนแผ่นดินจีน ช่วงนี้มีเรื่องวุ่นๆ เสียงกรีดร้องความกลัวและความตื่นตระหนกกลายเป็นประเด็นหลักของดินแดนแห่งนี้ การกลายพันธุ์ที่น่าตกใจเกิดขึ้นทุกที่ ภูเขาโบราณหลายแห่งถูกแยกออกจากพื้นดินนาทีละลูก ล้วนเปี่ยมด้วยความหมายแบบโบราณ มีความผันผวนที่อธิบายไม่ได้แอร์และลมหายใจแห่งห้วงเหว ราวกับภูเขาอมตะโบราณโดดเดี่ยวและเยือกเย็นถูกระงับในอากาศ คลุมเครือ ดูเหมือนว่าจะเห็นคนอย่างซอสอิมมอร์ทัลบินด้วยดาบไหลลงสู่ภูเขาจากทุกทิศทุกทาง สุสานโบราณนับไม่ถ้วน แม้แต่สุสานใต้ดินที่ยังไม่ถูกค้นพบก็ยังมีมือที่เต็มไปด้วยโคลนแปรงมันและเหยียดออก เทือกเขาชินหลิงเหนือ มหานครสมัยใหม่ยิ่งวุ่นวายมากขึ้นไปอีก คุณสามารถเห็นคนโบราณสวมชุดเกราะโบราณและถือดาบคมอยู่ทุกที่ ทุกคนถามว่ามันอยู่ที่ไหน ทุกคอนอ พวกมันเต็มไปด้วยออร่าแห่งการสังหาร ราวกับว่าพวกเขาเพิ่งกลับมาจากสนามรบ และมีคราบเลือดที่ไม่แห้งไปทุกที่ กับโลกสมัยใหม่ที่มีสีสันนี้ มันดูไม่เข้าท่าเหมือนคนที่อาศัยอยู่ในเวลาและสถานที่สองแห่ง ผู้คนมากขึ้น ดาบได้รับบาดเจ็บ ชายโบราณสวมชุดเกราะจากราชวงศ์ฉินซึ่งคล้ายกับนายพลเร่ร่อนตามที่อธิบายไว้ในหนังสือโบราณ มองดูฉากแปลกๆรอบตัวเขาเขาก็บินด้วยความโมโหด้วยความอัปยศทันทีมองขึ้นไปบนท้องฟ้าคำรามอย่างโกรธแค้น ที่นี่อยู่ที่ไหนฉันมาที่นี่ทำไม เห็นได้ชัดว่าฉันกำลังฆ่าศัตรูฮูโอคูบิงอยู่ที่ไหน เขาอยู่ที่ไหน คนโบราณคว้ามันไว้ด้วยมือใหญ่ ดูดหญิงสาวสมัยใหม่ขึ้นไปในอากาศโดยตรง และบีบคอของเธออย่างไร้ความปราณี ดวงตาที่เย็นชาของเธอเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า และหญิงสาวที่มองมาที่เธอมีความรู้สึกเย็นชาในใจ บอกมาเร็วๆว่าที่นี่คือที่ไหน เธอซ่อนตัวอยู่ในความมืดและต้องการถ่ายรูป ใครเคยอยากให้สิ่งนี้ดูเหมือนนักแสดงจากทีมงานภาพยนตร์บ้าง ผู้คนวิธีการนี้น่ากลัวมากเช่นเดียวกับผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ เธอถูกดูดเข้าไปเมื่อเธออยู่ห่างออกไปร้อยเมตร บอกมาเร็วๆว่าที่นี่คือที่ไหน ฉิน ฉินหลิง รู้สึกได้ถึงความแน่นในลำคอการหายใจของเขาเร็วมากจนหายใจไม่ออก โจหอมินรู้สึกหวาดกลัวอย่างสมบูรณ์ แตกหัก ฉินหลิงอยู่ที่ไหน เมืองที่ทันสมัยในปี สองพันสิบเก้า เมื่อเห็นอีกคนแต่งตัวเป็นคนโบราณ โจหอมินก็ตอบกลับอย่างรวดเร็ว ลำคอกระชับอีกครั้ง ชายชราโกรธและพูดว่า เจ้ากล้าที่จะหลอกลวงข้า สองพันสิบเก้า นั่นจะเป็นเวลาหลายพันปีต่อมา จะมีเรื่องน่าขำขนาดนี้ได้ยังไง โจหอมินขยับแขนขาดิ้นรนและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก อย่า อย่า แน่นอนคราวหน้า ทันใดนั้นร่างของชายชราก็กลายเป็นเถ้าถ่าน และร่างของโจหอมินก็ล้มลงกับพื้นโดยตรง เธอรู้สึกว่าเธอเพิ่งเดินผ่านประตูนรกและจู่ๆก็หอบหนัก เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นมอง แต่ข้าพเจ้าเห็นคนนุ่งห่มมังกรยืนอยู่ตรงหน้าเธออย่างกระทันหัน ราวกับภูเขาสูงที่ผ่านไม่ได้ ช่วงเวลาถัดไป ดูเย็นชา เขาทำให้เธอขยับตัวไม่ได้แม้แต่น้อยในทันที สาวน้อยจินหลิงอยู่ที่ไหน บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ชูหลิงเซียวบนดวงจันทร์ ฉันถอนสายตาแล้วเดินจากไป โลก มีชะตากรรมของเธอเอง หากคุณไม่สามารถสัมผัสสิ่งนี้ได้ แต่เป็นการกลับชาติมาเกิดอีกครั้ง หลังจากผ่านไปหลายหมื่นปีซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันจะเป็นดาวที่สูญเปล่าในสายตาของดาราจักรใหญ่ๆหากปราศจากการทำลายก็ไม่มีการก่อสร้างใดๆเท่านั้นจากนั้นจึงยืนหยัดได้บนท้องฟ้า ความลึกของดวงจันทร์ ไม่มีมนุษย์คนใดเข้ามา ประเทศวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีบนโลกรู้แค่ว่าพวกเขาลงจอดบนดวงจันทร์ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าดาวดวงนี้ที่ยืนยงมานับพันปีซ่อนความลับที่ทำให้ทุกเชื้อชาติที่สำคัญของจักรวาลและกาแล็กซี่โลก วังโบราณอันกว้างใหญ่เป็นอมตะ เจ้าของวัดพระพุทธมหาเสียงทันเดอร์ อสูรกายจากพรรออาจุน ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเคยเหยียบเท้าที่นี่ด้วยวิถีดั้งเดิม แต่หลังจากเวลาผ่านไปหลายพันปี นักบุญผู้เป็นอมตะที่ปกคลุมจักรวาลอันกว้างใหญ่และกราบลงเพื่อราชวงศ์นับพัน บัดนี้กลายเป็นผงธุลีและฝังส่วนลึกของดวงจันทร์ไว้ โลก ฉันหวังว่าจะได้กลับมา อย่าทำให้ฉันผิดหวัง หลังจากออกจากดวงจันทร์ ทูหลิงเซียวเคลื่อนตัวไปยังส่วนลึกของดาราจักรและบินหนีไป ดวงดาวต้องการลุกขึ้นจากความพินาศ เส้นวิญญาณเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ และเส้นวิญญาณทั้งหมดของโลกได้หมดลงนานแล้ว นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้โลกกลายเป็นดาวที่สูญเปล่า จักรวาลอันกว้างใหญ่ ทางช้างเผือกนั้นใหญ่โตและไร้ขอบเขตอยู่แล้ว ดาวฤกษ์อย่างโลกมีขนาดเล็กเกินไปในทางช้างเผือก ขนาดของดวงอาทิตย์มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยโลก ใช่ ดวงอาทิตย์ที่นำแสงมายังโลกเป็นเพียงฝุ่นผงเล็กๆในดาราจักรทางช้างเผือกตราบใดที่อารยธรรมการเพาะปลูกมีความเจริญรุ่งเรือง ดวงอาทิตย์ก็ไม่มีอะไรนอกจากมดและช้าง คุณสามารถจินตนาการ โลกมีขนาดเล็กมากในดาราจักรทางช้างเผือก และแม้แต่ทั้งจักรวาลยิ่งกลายเป็นดาวที่สูญเปล่า แม้ลำแสงจำนวนนับไม่ถ้วนบรรยากาศทะลุทะลวงปรากฏขึ้นในอวกาศเป็นเพียงปลาที่กระโดดขึ้นจากน้ำกระเซ็นเป็นระลอกคลื่นเท่านั้น ไม่มีความสนใจเลย เงาในชุดขาวมีมืออยู่ข้างหลังทะยานอย่างอิสระในพื้นที่ที่หนาวเย็นและโดดเดี่ยว โดยปราศจากความรู้สึกไม่สบายใดๆด้วยรูปลักษณ์ที่ผ่อนคลายผ่านไปหลายพันล้านปีแสงจากดาวเคราะห์การเพาะปลูกโลก ทุกคอนอ Ancient Immortal ที่ไร้เทียมทานและประวัติศาสตร์อารยธรรมโบราณได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว และยังสามารถสถาปนาราชวงศ์อมตะและครองปาร์ตี้ได้ แน่นอนว่าถ้าใครได้ดูตอนนี้ ในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ มีชายหนุ่มสวมชุดขาวราวกับกำลังชมทิวทัศน์เดินผ่านลานบ้านสบายบ้านสบาย กลัววิญญาณที่หวาดกลัวจะหายไป ผู้ฝึกฝนที่สามารถบินได้ในอวกาศจะต้องเป็น Ancient Immortal อย่างน้อยแต่มันหยุดและบินแบบนี้โดยไม่สนใจความปั่นป่วนของอวกาศและสังเกตตัวละครทุกตัวในดาวเคราะห์ที่เคลื่อนไหวแม้แต่จักรพรรดิแห่งราชวงศ์อมตะก็ทำไม่ได้ สามารถตรวจสอบได้ด้วย External Body Incarnation เท่านั้น ความวุ่นวายในอวกาศ มันน่ากลัวเกินไป แม้ว่าคุณจะเป็นนักบุญอมตะคุณก็ต้องระมัดระวังอารยธรรมทางช้างเผือกถือกำเนิดมา แปดสิบ ล้านปีแล้วมีนักบุญอมตะจำนวนนับไม่ถ้วนถูกบดบังด้วยความปั่นป่วนในอวกาศ มีเพียงเจ้าแห่งกาแล็กซี่จักรพรรดิเท่านั้น มีเพียงความกล้าที่จะวิ่งอย่างดุเดือดในจักรวาล ส่วนที่เหลือ หากคุณต้องการข้ามอวกาศและไปที่ดาวเคราะห์การเพาะปลูกอื่น คุณสามารถเปิดถนน Ancient Starry Sky เท่านั้น บินเหนือทุกดาวเคราะห์ ยังไม่พบเป้าหมายที่เขาต้องการ ทูลิงเซียวพบว่ามันลำบาก กำเนิดยักษ์จางโดยตรงเป็นพันล้าน ราวกับผู้ยืนดูรอบๆดาราจักรอย่างเฉยเมยถ้าเขายิงมือเดียวในเวลานี้อารยธรรมการฝึกฝนหลายแสนแห่งจะกลายเป็นเถ้าถ่าน ทั้งกาแล็กซี่ เหมือนอย่างเคย ไม่มีจักรพรรดิผู้เป็นอมตะคนใดรู้สึกผิด มีเพียงคนเดียวที่ลอยอยู่บนยอดจักรวาล ในวังทองและหยกในความรุ่งโรจน์อันรุ่งโรจน์ ผู้ที่นอนอยู่บนบัลลังก์ม่านสีแดงด้วยความอ่อนช้อยและสง่างาม จักรพรรดินีผู้ไม่อาจขัดขืนได้ รู้สึกผิดปกติเล็กน้อยอย่างอธิบายไม่ได้ โดยทันที ฉันเงยหัวขึ้น เมื่อผ่านวังหลวงทั้งหมดสายตาของฉันตกลงไปในจักรวาลเพียงพบว่าไม่มีอะไรเลยฉันอดไม่ได้ที่จะพึมพำ แปลกฉันคิดมากไปหรือเปล่า ทูลิงเซียวได้เปลี่ยนกลับไปเป็นต้นฉบับมานานแล้ว เขาได้พบดาวแห่งการเพาะปลูกที่เขาต้องการจะไป ดาวแห่งการเพาะปลูกชื่อเซียนยูอยู่ห่างจากโลก สามสิบพันล้านปีแสง มีเพียงอมตะโบราณเท่านั้นที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นอารยธรรมการเพาะปลูก และมีเพียงดาวเคราะห์ที่ยังคงนั่งอยู่ในนางฟ้าปราด สามารถเรียกได้ว่าเป็นโดเมน อาณาเขตประกอบด้วยอารยธรรมการเพาะปลูกนับไม่ถ้วนและมีเส้นวิญญาณมากมาย อย่างไรก็ตาม เส้นวิญญาณมีค่ามากสำหรับดาวเคราะห์การเพาะปลูก หากปราศจากเส้นเลือดแห่งวิญญาณ ดาวเคราะห์สองสามดวงเกือบจะกลายเป็นดาวฤกษ์ที่สูญเปล่าโดยสิ้นเชิงในอนาคต แม้ว่าเขาจะยังสามารถแปลงร่างเป็นยักษ์จางได้พันล้านหมื่น แต่เขาสามารถเลือกได้ตามต้องการ แต่ในท้ายที่สุดเขาจะทำลายเส้นชีวิตของดวงดาวและผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนจะต้องทนทุกข์ทรมานเป็นผลและกลายเป็นคนไร้ประโยชน์ เขาไม่ได้เห็นอกเห็นใจแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่พูดอะไร เส้นนี้เขาต้องเข้ามาเป็นการส่วนตัว เพียงแค่ใช้ส่วนหนึ่งของเส้นเลือดวิญญาณ เมื่อชูลิงเซียวเข้าสู่หนึ่งในดาวเคราะห์การเพาะปลูกในแดนสวรรค์เมื่อมองดูสภาพแวดล้อมโดยรอบเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกคุ้นเคยกับมัน มันเกือบจะเหมือนกับโลกความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคืออาคารสูงกลายเป็นอาคารที่แปลกตา ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย ดูเหมือนนะว่าพวกนั้นมาที่นี่เมื่อ แปดพัน ปีก่อน แต่น่าเสียดายที่ แปดพัน ปีผ่านไป ท้ายที่สุดพวกเขายังไม่สามารถอยู่ได้นานหลายปี พวกเขาอยู่ยงคงกระพันอย่างแท้จริงและจะไม่มีวันชอบผู้ทิ้งร้าง ดวงตาของชูลิงเซียวหรี่ลงเล็กน้อยแต่มีร่องรอยของความเฉยเมยส่องประกายราวกับเด็กๆนำความคิดของเขาไปสู่อดีตอันไกลโพ้น แปดพัน ปีที่แล้ว โลกประสบการรั่วไหลของ spiritual key ศาลสวรรค์โบราณแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ข้อพิพาทไม่มีที่สิ้นสุดหนึ่งในนั้นต้องการอยู่และตายร่วมกับจีนเพื่อหาวิธีรักษา แต่สุดท้ายล้มเหลวและกลายเป็นภูเขาไท่รูปปั้นหิน ฝ่ายหนึ่งอยู่นอกโลก ไม่มีความคิดถึง ในคำพูดของพวกเขา โลกไม่มีอะไรเลยนอกจากอดีตดังนั้นปล่อยให้เธอดูแลตัวเองฉันรอนางฟ้าของ Ancient Celestial Court ทำไมเราต้องทนทุกข์ทรมานกับฐานการเพาะปลูกพันปีเพื่อล้อเลียนชะตากรรมของมนุษย์ ทั้งหมดนี้ชูหลิงเซียวกำลังดูอยู่ อย่างไรก็ตาม ในชั่วโมงที่นับไม่ถ้วนความอัปลักษณ์ของธรรมชาติของมนุษย์ เขาเห็นมากเกินไปจริงๆ มันไม่มีนัยสำคัญโดยพื้นฐาน แต่มีสิ่งหนึ่ง ประวัติศาสตร์จะให้ถูกหรือผิดในที่สุด อาจารย์ผมรอที่จะบอกลาฉันหวังว่าวันหนึ่งฉันจะได้พบกันอีก แม้ว่าเราจะไปไกลกว่าดวงดาวทั้งๆที่โลกยังมีอยู่คุณสอนเราว่าความอ่อนแอเป็นเหยื่อของผู้แข็งแกร่ง มีหลายสิ่งในโลกที่แม้แต่ผู้เป็นอมตะของพวกเราก็ไม่สามารถต้านทานได้ แม้ว่าเราจะรังเกียจแต่เราไม่เสียใจที่ทำเช่นนี้เพราะนี่คือความจริง ชูหลิงเซียวจับมือกันไว้ข้างหลัง ลูกศิษย์ส่องแสงอย่างเฉยเมยเดินอยู่บนดาวแห่งแดนสวรรค์ทุกสิ่งในอดีตอยู่ในดวงตาของเขา ทีละดวงผ่านไปทีละดวง แปดพัน ปีที่แล้ว เป็นเวลาที่เขาประกาศตัวเองทุกอย่างและเดินทางไปทั่วโลกในฐานะมนุษย์ในความหมายที่แท้จริง เมื่อเขาฟื้นความทรงจำและกลับมา ศาลสวรรค์โบราณถูกทำลายลงเป็นเวลาหลายพันปี และมองเห็นภูเขาไท่เพียงไม่กี่แถว ต่อไป เขาหลับไปอีกหนึ่งพันปี ถ้าไม่มีพารากอนมนุษย์คนนั้นเจอกันในการต่อสู้เมาไทยปลุกเขาโดยไม่ได้ตั้งใจบางทีเขาอาจจะหลับไปอีกพันปี เสียงฝีเท้าหยุดลง เขาเข้าใจแล้วว่าเหตุใดแดนสวรรค์ขนาดใหญ่แห่งนี้จึงสามารถครองทางช้างเผือกได้ในเวลาเพียง แปดพัน ปี ปรากฏว่าบรรพบุรุษเป็นเด็กผู้ชายที่เดินไกลจากโลก มองทุกสิ่งรอบตัว ผู้อมตะโบราณเมาไทยแม้ว่ามันจะถูกเปลี่ยนเป็นรูปปั้นหินหลังจากลมและฝนหลายพันปียังคงมีร่องรอยขององค์การฟื้นคืนชีพ ดวงตาของชูหลิงเซียวเริ่มไม่แยแสมากขึ้น พึมพำพึมพำกับตัวเองราวกับเดินทางข้ามเวลากลับไปยังภูเขาไทเมื่อ แปดพัน ปีก่อน ความจริงก็คือคุณคุณเคยเป็นคน เกิด อย่าลืมบรรพบุรุษ คุณแต่ลืมคำพูดสุดท้ายของฉัน บทที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ในปีที่ยาวนาน มีนักเก็งกำไรมากเกินไปที่ปกป้องตัวเอง เขาไม่ได้สนใจพวก Ancient Immortal ที่หลบหนีเพียงลำพังโดยไม่สนใจโลก แต่หลังจากที่กลายเป็นอมตะแล้ว ผู้ที่สามารถรักษาความตั้งใจเดิมไว้ได้ นี่คือสิ่งที่เขากังวลมากที่สุด ไม่ได้กลายเป็นอมตะ พูดต่อไปว่าเขาต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อเป็นพรแก่สามัญชน หลังจากเป็นอมตะแล้วเขาก็มีความสุขและมีความสุข เมื่อมันมาถึงวิกฤตจริงเขาหนีคนเดียว ลืมไปว่าเป็นคน คำสาบานที่ให้ไว้ แปดพัน ปีผ่านไปช่างบังเอิญเหลือเกินขอข้าดูเจ้าจำข้าเป็นครูไม่ได้หรือ ดาวดวงนี้แม้ว่าจะเป็นหนึ่งในแดนสวรรค์แต่ขนาดภายในของมันก็ยังไกลพอที่จะไปถึงอารยธรรมการเพาะปลูกชั้นนำท่ามกลางดวงดาวของทางช้างเผือกที่มีพื้นที่เทียบเท่ากับดวงอาทิตย์ หนึ่งพัน ดวง เมื่อเทียบกับอารยธรรมโลก เหมือนย้อนเวลากลับไปสู่ยุคไดโนเสาร์โบราณ เจตนาลอบสังหารทุกที่ ป่าทึบนกหายากทุกชนิดเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดที่ดาวดวงนี้ปกคลุม ทุกสิ่งมีวิญญาณสำหรับอารยธรรมการเพาะปลูกที่ส่องแสง สิ่งมีชีวิตทุกชนิดอาจเปิดภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณและแปลงร่างเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นปีศาจในตำนาน ตราบใดที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่อ่อนแอไปกว่าดินแดนอมตะ หากคุณพบผู้ปลูกฝังระดับเดียวกัน คุณต้องข้ามมันไป แต่แม้ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้จะมีพื้นที่เป็นพันดวงภายใต้อำนาจของชูลิงเซียวนับประสาดาวเคราะห์ มันคือแดนสวรรค์ทั้งหมดถ้าเขาต้องการก็ไม่มีใครปิดบังได้ เร็วเข้าพวกนายเร็วเข้าฉันจะหยุดสัตว์ร้ายพวกนี้ ใช้เวลาไม่นาน คุณสามารถได้ยินเสียงการต่อสู้ที่ดุเดือดอยู่ไม่ไกล แม้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องดูมันชูหลิงเซียวก็สามารถรู้ว่าข้างหน้า ยี่สิบ ไมล์มีหญิงสาวห้าหรือหกคนที่ถูกล้อมรอบด้วยกลุ่มงูเหลือมจำนวนมาก งูเหลือมกลุ่มนั้นไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นงูเหลือมอีกต่อไป มันคือมังกรน้ำท่วมอย่างสมบูรณ์ แต่ละร่างกว้าง หก เมตร และท่ายืนเหมือนรถไฟขนาดใหญ่ ยาว หนึ่งร้อย เมตร ตาเป็นสีเขียวมีแสงจ้าเหมือนเสือมองเหยื่อจ้องมาที่คนกลางห้าหรือหกคน เห็นได้ชัดว่ามังกรน้ำท่วมเหล่านี้ คิดว่าพวกเขาเป็นอาหาร อย่างไรก็ตาม อย่ามองสาวเหล่านี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้น แต่ทั้งหมดได้มาถึงพารากอนที่ไม่มีใครเทียบได้เพียงก้าวเดียวสู่ระดับผู้ฝึกตน บนโลกที่อารยธรรมการเพาะปลูกเฟื่องฟู ฐานการเพาะปลูกของคนเหล่านี้ ไม่ดีจริงดีจริง แต่ถ้าวางไว้บนพื้นโลกจะทำให้คนจำนวนมากต้องตายอย่างแน่นอน นี่คือสภาพแวดล้อมการเพาะปลูกซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมาก แม้ว่าพรสวรรค์โดยกำเนิดจะสมบูรณ์แบบ หากไม่มีสถานที่ฝึกฝนที่ยอดเยี่ยม ในที่สุดคุณจะกลายเป็นคนธรรมดาที่ไม่พยายามทำอะไรและไม่สำเร็จอะไรเลย น่าสนใจ มุมปากของชูลิงเซียวยกขึ้นเล็กน้อย แต่สิ่งที่ทำให้เขาสนใจที่จะดูต่อไปจริงๆคืออาวุธในมือของเขา ไม่ว่าจะเป็นดาบวิญญาณที่ถือโดยเยาวชนหรือแส้วิญญาณที่หญิงสาวถืออยู่ น่าแปลกที่เอิร์ธเท่านั้นที่สามารถใช้เทคนิคนี้ได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าครอบครัวของคนเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับ Ancient Immortal เมื่อ แปดพัน ปีก่อนอย่างแน่นอน มันยังเป็นเพราะการป้องกันร่างกาย สิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณ กลุ่มมังกรนาทีที่เรียกได้ว่าเป็นดินแดนอมตะเพียงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นที่ไม่เกี่ยวอะไรกับคนเหล่านี้ อยากจะถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะนี่เป็นวิธีการกลั่นที่เขาสร้างขึ้นเอง ไม่มีบุคคลที่สองในกาแลคอซีทั้งหมดทั่วทั้งจักรวาล แต่กลุ่มมังกรอุทกภัยนั้น ฉันได้พัฒนาภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณ และหลังจากผิดหวังกับการโจมตีของสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณ ฉันไม่กระตือรือร้นเลยที่จะดำเนินการต่อ ราวกับว่าจงใจร่างกายที่ใหญ่โตกำลังหยอกล้อเด็กสาวเหล่านี้ รอให้กำลังร่างกายของอีกฝ่ายหมดลง เมื่อพวกเขากิน ชูหลิงเซียวด้วยความเร็วปานกลาง ค่อยๆเดินไป โลกต้องการเวลาเพื่อปรับอุณหภูมิ เขาไม่ต้องกังวลกับการกลับไป เนื่องจากเขาบังเอิญไปพบกับแดนสวรรค์ที่สร้างขึ้นโดยศิษย์เมื่อ แปดพัน ปีก่อน เขาจึงอยากจะเห็นว่าแดนสวรรค์แห่งนี้เป็นอย่างไร คำราม เสียงคำรามคลื่นเสียงที่แรงและรุนแรงราวกับระลอกคลื่นในทะเลสาบเคลื่อนตัวเข้าหาเด็กสาวที่กำลังวิ่ง หญิงสาวสวมเสื้อสีชมพูและชุดโบราณ โชว์กระดูกไหปลาร้าสวยดูบริสุทธิ์แต่เย้ายวนถือแส้สีแดงไว้ในมือแบกพลังไปทั้งร่างหมุนตัวออกอย่างรวดเร็วขวางกั้นสูญเสียคลื่นเสียงที่กระทบเธอแต่เธอก็หอบหายใจหอบอยู่แล้ว พี่ใหญ่หยางจือเอ๋อกำลังจะตายจริงๆเรามาตั้งหน้าตั้งตากันก่อน เด็กสาวอีกสองคนก็พูดอย่างรวดเร็ว ใช่พี่หยางมันอยู่ไกลจากครอบครัวมากเกินไป ฉันเกรงว่าเราจะไม่สามารถรอเวลานั้นและเราจะถูกกิน แต่สามคนเด็กสาวเพิ่งพูดจบในบรรดาไม่กี่คนผู้สูงวัยที่สวมชุดสีน้ำเงินถูกต่อต้านอย่างรุนแรง ไม่อย่างแน่นอนเราไม่สามารถปล่อยให้เชิญซวนอยู่คนเดียว ถ้าเราไปนางจะถูกมังกรนาทีกลุ่มนี้กินนางอย่างแน่นอน ชายหนุ่มชื่อหยางเยาเธอลังเลมาก่อนแต่เมื่อเธอได้ยินคำพูดของหญิงสาวชุดสีฟ้า เธอก็ละทิ้งความคิดเดิมที่จะจากไปก่อน พี่สาวเชอคุณพูดถูกเราไม่สามารถทิ้งซวนซวนได้ทุกคนรอสักครู่ฉันได้ส่งสัญญาณไปแล้วว่ากำลังเสริมของครอบครัวกำลังจะมาในเร็วๆนี้ หญิงสาวได้ยินสิ่งนี้ เขาหมดหวัง ที่นี่อยู่ไกลจากครอบครัวเกินไป จะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าจะไปถึงอย่างเร็วที่สุด เมื่อกำลังเสริมมาถึงคาดว่าพวกมันจะกลายเป็นอาหารท้องของมังกรนาทีกลุ่มนี้ โดยเฉพาะสาวเจ้าเสน่ห์ที่เสนอตัวก่อนเป็นคนแรก สวมกระโปรงสีชมพูมองดูหญิงสาวที่นอนอยู่ข้างเธอด้วยอาการบาดเจ็บที่ขา แววตาแสดงความอิจฉาริษยาและความขุ่นเคืองปรากฏอยู่ในดวงตาของเธอ ถ้าไม่ใช่เพราะอีตัวของลินเชิญซวน เธอให้เกียรติหญิงสาวคนโตของตระกูลลินเหตุใดจึงต้องทนทุกข์จากอันตรายถึงตาย เดิมทีเธอต้องการนำอีตัวนี้ไปที่ภูเขาและปล่อยให้มังกรน้ำท่วมกลุ่มนี้กินเธอ และจะไม่มีใครติดตามเธอในอนาคตเพื่อต่อสู้กับหยางเหยา ฉันไม่เคยคิดเกี่ยวกับมัน สิ่งนี้จะเกิดขึ้น เธอมีสถานะเช่นไรวันนี้เธอต้องไปกับสาวค้ำประกันและเสียชีวิต ขณะที่ทุกคนต่อต้านอย่างสิ้นหวังและหมดเรี่ยวแรง เด็กสาวคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นทันที ดูสิมันคืออะไร ทุกคนเงยหน้าขึ้นและเห็นมังกรนทีหลายสิบตัวรอบๆลากร่างใหญ่ของพวกมันเคลื่อนตัวไปทางเดียวกันโกโกคำรามแต่ร่างนั้นใหญ่โตเท่าภูเขาแต่กลับถูกเด้งกลับทันทีด้วยพลังที่อธิบายไม่ถูกทีละคนทั้งหมดรอบท้องฟ้า ช่วงเวลาถัดไป เข้าใจแล้ว ชายหนุ่มสวมชุดขาวหันหลังเดินเข้ามาหาพวกเขาช้าๆ ฉันไม่ได้รอให้ทุกคนกลับมามีสติสัมปชัญญะ พวกมนุษย์ทำอะไรนะมังกรน้ำท่วมที่ใหญ่ที่สุดคำรามเปิดปากพูด การเปิดนี้ทำให้ทุกคนแข็งทื่อหัวของเขาว่างเปล่าและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ พวกเขาล้อมหัวหน้าของพวกเขามังกรนทีและไปถึงดินแดนอมตะสิบสองชั้นเหลือเพียงก้าวเดียวจากการกลายร่างเป็นมนุษย์ นี่เป็นสิ่งที่หายากมากในดินแดนแฟรี่ทั้งหมด วันนี้ให้พวกเขาได้พบกัน แน่นอนหัวหน้ามังกรนทีบินไปสู่ความโกรธด้วยความอัปยศอดสู ฉันรีบวิ่งเข้าไปและอยากจะกลืนชายหนุ่มคนนั้น แต่ไม่มีคำเตือนใดๆร่างกายขนาดใหญ่ก็บินขึ้นไปในอากาศและถูกคุมขังทันที ในทันทีเมื่อรวมกับมังกรนทีทั้งหมดมันก็กลายเป็นเถ้าถ่านทันที นี่คือรูม่านตาของฝูงชนหดตัวลงอย่างกระทันหัน สามารถฆ่า Land Immortal สิบสองชั้นในไม่กี่วินาทีนี่ นี่คือหนึ่งอมตะ ที่สำคัญ อีกฝ่ายก็แปลกเกินไป บทที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หยางเยาเต็มไปด้วยความประหลาดใจเขายืนนิ่งอึ้งอยู่นานก่อนจะรู้ตัวว่าเดินเข้าไปหาเขาอย่างรวดเร็ว ก้มลงขอบคุณเขา จูเนียร์หมาป่าสวรรค์สตาร์ลอร์ดหลานชายของฉันหยางเยาสักการะผู้อาวุโสขอบคุณผู้อาวุโสสำหรับความรอดของเขา คนอื่นก็รีบไปข้างหน้าขอบคุณ พวกเขาเป็นกลุ่มหกแม้ว่าพวกเขาจะมีความโดดเด่นแต่ก็เป็นทายาทของปรมาจารย์หนึ่งดาวหรือจากตระกูลสตาร์มาสเตอร์ แต่ในการเผชิญหน้าของเพื่อนร่วมงานที่มีอำนาจเช่นนี้พวกเขายังคงเชื่อมั่นและเต็มใจที่จะให้สถานะของพวกเขาถือพิธีจูเนียร์ไม่ให้พูดถึงอีกฝ่ายก็ช่วยชีวิตพวกเขาไว้เช่นกัน เจ้าของดาวคืออะไร เจ้านายของดาวเคราะห์การเพาะปลูก เขามีคำพูดสุดท้ายเกี่ยวกับโลกทั้งใบ คุณสามารถจินตนาการถึงตัวตนของทั้งหกคนได้ว่ามีเกียรติเพียงใดในหมู่นางฟ้าทั้งสองดวง แต่ถึงแม้จะเป็นตัวตนนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นชายหนุ่มคนนี้ในโลก พวกเขาเกือบจะอายุเท่ากันกับพวกเขา ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอายุน้อยกว่าพวกเขา อย่างไรก็ตามพวกเขาได้ปีนเต่าอมตะไปแล้วรอบๆตัวพวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง อีกฝ่ายทำได้อย่างไร นี่อยู่ในอาณาเขตของแฟรี่ทั้งหมด ท่ามกลางผู้คนนับร้อยล้าน ดูเหมือนว่าคนในวัยนี้สามารถนับได้ด้วยนิ้ว ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจากสวรรค์ซึ่งมีโอกาสที่จะกลายเป็นดาราของ Six Ancient Immortal Direct Disciple ในอนาคต การแสดงออกของชูลิงเซียวไม่แยแสเพียงพยักหน้าเล็กน้อย สีหน้าของทั้งหกคนตกตะลึงและพวกเขาทั้งหมดแสดงร่องรอยของความสงสัย หยางเหยารู้ตัวตนของเขาแล้วในตอนนี้ แต่ใบหน้าของอีกฝ่ายยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งทำให้พวกเขาประหลาดใจจริงใจจริง ใบหน้าของแวงเชอเปลี่ยนไปและเธอก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมก้มหน้าขอบคุณ จูเนียร์เฮเวนลี่ฟีนิกซ์ลูกสาวของสตาร์ลอร์ดแวงเชอขอบคุณผู้อาวุโสที่ช่วยฉันฉันไม่รู้ว่าผู้อาวุโสเป็นใครทำไมมาที่ป่าสัตว์อสูรมังกรอย่างพวกเรา แวงเชอเป็นหนึ่งในคนเหล่านี้ ผู้อาวุโสที่สุดที่มีความซับซ้อนและท่าทางที่เข้ากันได้ดี เขาขอบคุณชูลิงเซียวสำหรับการช่วยชีวิตโดยไม่ทิ้งร่องรอย เขาฟังตัวตนของชูลิงเซียว สามารถเป็นหนุ่ม เราจะไปถึงสวรรค์ผู้ถูกเลือกอาณาจักรแห่งการเอื้อมถึงผู้เป็นอมตะบนแผ่นดินโลก จะต้องไม่ธรรมดา แน่นอนเมื่อชูหลิงเซียวบอกกับคนสองสามคนด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่าเขาเป็นเพียงผู้ฝึกตนหลวม ใบหน้าของคนไม่กี่คนก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดหยางเยาและวังเชอก็พยักหน้าอย่างสุภาพและผู้หญิงอีกสามคนตามความกระตือรือร้นและการนมัสการในดวงตาของเขาค่อยๆเย็นลงเล็กน้อย เกษตรกรหลวมสำหรับคนอย่างพวกที่มาจากตระกูลปรมาจารย์ดารา สถานะของพวกเขาต่ำมาก ในแดนสวรรค์อันกว้างใหญ่ แม้ว่าจะมี Loose Cultivator ที่มาถึงโลกอมตะแต่ก็สามารถหยุดที่นี่ได้ตลอดชีวิต มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถไปถึงระดับที่สูงขึ้นต่อไปได้ เมื่อเทียบกับพวกเขาที่มีภูมิหลังที่แข็งแกร่ง พวกเขาจะถูกไล่ตามในไม่ช้า ต่อไป เกิน อย่างไรก็ตาม ผู้ฝึกตนหลวมอายุน้อยเช่นนั้น เขาได้ปรารถนาที่จะเป็นอมตะบนโลกนี้แล้ว มันแปลกมากที่แม้แต่กลุ่มปรมาจารย์ดาราของพวกเขายังต้องให้ความสนใจกับมัน เพราะแดนสวรรค์ทั้งหมดนั้นใหญ่เกินไป มันเคยเป็นแค่ทะเลทรายในดาราจักรทางช้างเผือกเหมือนยุคมหารกร้าง เนื่องจาก Seven Ancient Immortal มาที่นี่เมื่อ แปดพัน ปีที่แล้วมันดึงดูดผู้ฝึกฝนโดเมนต่างประเทศจำนวนมากให้รีบรายงาน สร้างอารยธรรมการเพาะปลูกที่เฟื่องฟู เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วหนึ่งในนั้นเปลี่ยนความศักดิ์สิทธิ์โบราณ ปราณสีม่วงแผ่ไปทั่วแดนสวรรค์และกลายเป็นเจ้าเหนือหัวที่เปิดอาณาจักรนางฟ้าและครองกาแล็กซี่ แต่ผีรู้ว่าก่อนที่ Seven Great God Ancient Immortal จะมาถึง Ancient Immortal มีมรดกเหลืออยู่จริงหรือ บางทีมันอาจจะได้รับมาจากผู้ฝึกตนหลวมหนึ่งหรือสองคนที่เดินทางไปมา คนที่อยู่ข้างหน้าเขาควรจะได้รับมรดกของปราชญ์อมตะโบราณ ไม่เช่นนั้นผู้ฝึกตนหลวมรุ่นเยาว์ที่ไม่มีพลังและภูมิหลังจะไม่สามารถจัดอันดับให้เป็นเต๋าอมตะได้อย่างรวดเร็ว หากสามารถคัดเลือกเข้ามาในครอบครัวได้ก็ไม่เป็นไร หยางเยายังคงสงบงอเล็กน้อยและพูดอย่างสุภาพ ผู้อาวุโสดาวเคราะห์ดวงนี้คือดาวหมาป่าสวรรค์ ถ้าคุณไม่ทิ้งมันจะดีกว่าที่จะมาที่กลุ่มของฉันที่อยู่ในจีนสักสองสามวันเพื่อที่ฉันจะได้ตอบแทนพระคุณขององค์การช่วยชีวิตผู้อาวุโส ชูหลิงเซียวไม่ได้พูด เพียงพยักหน้า หยางเยาและคนอื่นๆช่วยลินเชินซวนที่อยู่ในอาการโคม่าและย้ายไปที่ป่าดราก้อนบีดด้านนอก ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่า หรือจงใจ หลังจากเรียนรู้ว่าชูลิงเซียวเป็นเพียงผู้ปลูกฝังที่หลวมสตรีสาวคนโตตระกูลลินลินเซียวซี่และอีกสองคนสาวสาวร้องเจ๊กเจ๊กตลอดทางทวิตเตอร์ทวิตเตอร์พูดไม่หยุดดูเหมือนต่อหน้าชูลิงเซียวอย่างจงใจอวดของเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นทายาทของเจ้าของดาวแวงเชอและหยางเยาพูดประโยคที่สุภาพเล็กน้อยระหว่างทาง แต่เมื่อชูลิงเซียวไม่ได้คุยกันพวกเขาไม่รู้อะไรอีกเลย แต่ในใจยังคิดในใจ Loose Cultivator ยังไม่ค่อยมีความรู้แม้แต่ Loose Cultivator รุ่นเยาว์เช่นนี้ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่เข้าใจว่าตระกูล Star Master แสดงถึงอะไร พวกเขายังสามารถเข้าใจ ดินแดนแห่งสวรรค์ขนาดใหญ่มีเพียง Ancient Sect Great Sect มีครอบครัวนับไม่ถ้วนที่อยู่บนโต๊ะ ซึ่งเป็น Loose Cultivator นับไม่ถ้วนปรารถนาบางสิ่งแม้ในความฝันอยากจะเข้าร่วม แต่ไม่มีที่ไหนเลยที่กำลังมองหาดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แปดพัน ปีมีผู้ถูกเลือกเพียงไม่กี่แสนคน ซึ่งนับว่าน่าสมเพชเมื่อเทียบกับดาวหมาป่าสวรรค์หลายร้อยล้านดวง ไปจนถึงเซียนหยู นักบุญนางฟ้านิรันดร์และอยู่ยงคงกระพันถือกำเนิดขึ้น เพื่อแสดงให้ราชามองเห็นโลกทั้งใบ อารมณ์ของจักรพรรดิในการรักผู้คนเหมือนเด็ก Loose Cultivator สถานการณ์อมตะและถ่อมตนนี้ถูกทำลายลงเท่านั้นและปล่อยให้ Cultivation Sect เหล่านั้นคุณต้องรับสมัคร Loose Cultivator หนึ่งหมื่นคนทุกปีไม่เช่นนั้นคุณจะถือว่าหลอกลวงกษัตริย์ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถสัมผัสกับระดับของตระกูลปรมาจารย์ของพวกเขาได้จริงๆ ดูชูลิงเซียวไม่ได้พูด คุณรู้จักตระกูลป่าของดารามังกรสวรรค์หรือไม่ นั่นคือครอบครัวของฉัน ลินเซียวซี่หญิงสาวคนโตของตระกูลลินดูสูงส่งราวกับเจ้าหญิงเมื่อพูดน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ มองไปทางชูลิงเซียวทันใดนั้นเขาก็ถามว่า ผู้อาวุโสเราไม่รู้ว่าคุณมาจากไหน ทุกคอนอดไม่ได้ที่จะตกใจ ฉันเพิ่งจำได้ พวกเขายังไม่รู้ว่าชูลิงเซียวมาจากดาวดวงใด แต่เมื่อเขาได้ยินชูลิงเซียวเขาก็ย้อนกลับไปที่คำสองคำนี้อย่างแผ่วเบา โลก เท้าของคนสองสามคนหยุดกระทันหัน และใบหน้าของพวกเขาก็ก้มลงทันที ผู้หญิงสองคนที่ชื่อเซียโรและเซียฮีก็ดูถูกดูถูกในสายตาของพวกเขา และหลินเสี่ยวซี ตอนนี้ฉันกำลังยืนอยู่ข้างชูลิงเซียวแต่หลังจากได้ยินคำว่าเอิร์ธร่องรอยของความรังเกียจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา และเขาก็จงใจดึงระยะห่างระหว่างพวกเขา ดูเหมือนว่าชูลิงเซียวจะไม่คู่ควรกับเธออีกต่อไปเฉียดฉิว หยางยาวและแวงเชอต่างก็หัวเราะ ไม่มีอะไรจะพูดเลย แต่ในรอยยิ้มนั้น มีความหมายที่ต่างไปจากเดิมคือการขอโทษเล็กน้อยและห่างเหินและห่างเหินขึ้นอีกเล็กน้อย สม่ำเสมอ ความไม่รู้อีกเล็กน้อย น้ำเสียงได้สูญเสียชื่อที่มีเกียรติก่อนหน้านี้เพียงแค่แทนที่ด้วยคุณ โลก ดาวเสียที่มีแต่ชาวอบอริจินเท่านั้นที่มีชีวิตอยู่ แล้วเขามาจากไหน ดูเหมือนว่าการตัดสินครั้งก่อนจะผิดทั้งหมด สวรรค์เลือกคู่ควรกับอีกฝ่ายตรงไหน เป็นเพียงชาวอบอริจินที่ไม่รู้ว่าต้องฝึกฝนมากี่ปีจึงจะถึงโลกอมตะ ไม่แปลกใจเลยที่คุยกัน ไม่แยแส ดูเหมือนว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่ฉันมาถึงส่วนลึกของท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว และฉันยังคิดว่าเซียนยูก็ไม่ต่างจากโลก ผู้ปลูกฝังจากดิน เกรงว่าคุณจะต้องอายุเกินพันปี คุณสามารถมีมรดกอันยิ่งใหญ่อะไรได้บ้าง คนแก่แบบนี้ไม่มีคุณสมบัติที่จะอยู่ในครอบครัวหลักดาราหมาป่าสวรรค์ของฉันอีกต่อไป หยางเยาแอบดูถูกเขาส่ายหัวด้วยการปฏิเสธตนเอง ก่อนหน้านี้ฉันคิดมากเกี่ยวกับมันมาก เป็นไปได้อย่างไรที่ในป่าสัตว์อสูรมังกร ฉันได้พบกับท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่สวรรค์เลือก บทที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แวงเชอซึ่งเกิดในตระกูลดาราเฮเวนลี่ฟีนิกซ์ก็ส่ายหัวอย่างลับๆและถอนหายใจเล็กน้อย ฉันคิดว่ามันเป็นสวรรค์เลือก หากสามารถรับสมัครได้ในอนาคต บางทีอาจนำโดยปรมาจารย์แห่งดวงดาวของพวกเขา อาจยังคงมีโอกาสเข้าร่วมกับนิกาย Ancient Immortal ทั้งหกและกลายเป็นศิษย์สายตรงอมตะโบราณที่แดนสวรรค์ใฝ่หาและอนาคตที่ไร้ขอบเขต พวกเขายังสามารถส่องแสง แน่นอนว่ามันมาจากโลก ในกาแล็กซี่ทั้งหมดหากคุณถามว่าอารยธรรม Star Domain ใดที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดไม่มีใครกล้าสรุปผลฐานการเพาะปลูกของจักรพรรดิผู้ศักดิ์สิทธิ์อมตะนั้นเป็นบุคคลระดับ Overlord ที่แท้จริงและจะไม่ต่อสู้กับเพื่อนๆของเขาอย่างง่ายดายมิฉะนั้นจะเป็นผลมาจากการที่ผู้บาดเจ็บเสียชีวิตรายหนึ่ง ดังนั้นการต่อสู้ของระดับเซียนอมตะจึงไม่ได้เกิดขึ้นเป็นเวลาหลายหมื่นปี และเป็นไปไม่ได้ที่จะตัดสินว่าโดเมนดาราใดแข็งแกร่งที่สุด แต่ถ้าถามว่าดาวดวงไหน ถูกที่สุด อ่อนแอที่สุด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นดาวเคราะห์พื้นเมืองที่เป็นที่รู้จักอย่าง Earth Star ชนพื้นเมืองคืออะไร ในสายตาของดาวเคราะห์การเพาะปลูกอันตระการตา มันคือกลุ่มคนป่ากลุ่มคนชั้นต่ำที่ด้อยกว่าสัตว์อสูร หยางเยากลุ่มทั้งหมดของแวงเชิงเงียบด้วยใบหน้าที่ดูถูกและไม่ต้องการพูดอีกต่อไป ระหว่างทาง ไม่มีคำพูดอีกต่อไป ใบหน้าของชูลิงเซียวสงบมือด้านหลังยังคงดูสงบและสงบ แต่ท่าทางนี้ ตอนนี้มันตกลงไปในสายตาของหยางเยาและคนอื่นๆ มันช่างน่าตื่นตาเป็นพิเศษรู้สึกว่าชูลิงเซียวแซงทำเป็นว่าลึกล้ำอีกครั้งซึ่งไม่รู้จริงไม่รู้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉันได้เรียนรู้ว่าชูลิงเซียวมาจากโลก ลูกสาวทั้งสามลิงเซียวซี่ เซี่ยยีและเซี่ยโรได้พ่นคำเยาะเย้ยทั้งโดยตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ โลกฉันได้ยินปู่ของฉันพูดว่าจักรพรรดิแห่งแดนสวรรค์ของเราอยู่ในโลกเมื่อ แปดพัน ปีก่อน หลังจากพักอยู่ชั่วขณะหนึ่งเขาก็มาถึงที่นี่และสร้างแดนสวรรค์ ฉันรู้ด้วยว่าไม่เพียงแต่จักรพรรดิเท่านั้น แต่ Six Ancient Immortal ก็มาจากที่นั่นด้วยครอบครัวต้นแบบดาราทุกคนรู้เรื่องนี้ ต่อมาจักรพรรดิตรัสว่ามนุษย์โลกเป็นคนโลภและเห็นแก่ตัว และพวกเขาก็ไม่คู่ควรกับพรของพระองค์อีกต่อไป ดังนั้นฉันจึงออกจากที่นั่นและเดินไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ผู้หญิงสองสามคนตัดสินโลกโดยตรงต่อหน้าชูหลิงเซียว ไม่น่าแปลกใจที่มันถูกบันทึกไว้ในหนังสือโบราณว่าโลกเมื่อ แปดพัน ปีที่แล้วถือเป็นราชวงศ์อมตะหมื่นคนเช่นกัน หลังจากช่วงเวลาหนึ่งมันเป็นดาวเคราะห์ระดับนเรศวรของภูมิภาคในทางช้างเผือก เทียบได้กับอารยธรรมแดนสวรรค์ในปัจจุบัน ดูเหมือนว่าในตอนนั้นมีเพียงจักรพรรดิของเราเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผล คำพูดของลิงเซียวซี่รุนแรงและไม่เป็นที่พอใจเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เหนือกว่า ภายในและภายนอกใช้ความเหงาของโลกโดยเจตนาเพื่อกำหนดสถานะอันสูงส่งของเซียนยูที่อยู่ในกาแลคอซี หยางยาวและแวงเชอไม่มีการคัดค้านลินเซียวซี่ต่อหน้าชูลิงเซียวโดยพูดคำที่ไม่เหมาะสมเหล่านี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อน พวกเขาจะไอสองสามครั้งเพื่อส่งสัญญาณให้หยุดพูด แต่ตอนนี้ลูสคันติเวเตอร์จากดาวเคราะห์พื้นเมืองในสายตาของพวกเขานั้นด้อยกว่ามนุษย์เซียนอยู่พวกเขาไม่จำเป็นต้องคิดถึงเรื่องนี้ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกในปีนั้น เพื่อให้จักรพรรดิและตัวตนอมตะทั้งหกสามารถอยู่ห่างไกลจากท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวด้วยจิตวิญญาณของชาวอบอริจินบนโลก และพวกเขาสมควรที่จะกลายเป็นดาวที่สูญเปล่าในตอนนี้ แต่แล้วอีกครั้งถ้าจักรพรรดิไม่จากโลกเซียนอยู่อาจจะไม่เกิด ลินเซียวซี่กล่าวด้วยรอยยิ้มดวงตาที่มีเสน่ห์ประกอบกับสถานะอันสูงส่งของตระกูลสตาร์ลอร์ดของเธอเธอเหลือบมองชูลิงเซียวเป็นครั้งคราวด้วยดวงตาที่แปลกประหลาดหากเป็นผู้ฝึกตนธรรมดานางคงจะรู้สึกด้อยกว่ามากและก้มศีรษะลง คุณตอบว่าใช่ผู้อาวุโส ฉันเคยเห็นมันมาบ้างแล้ว หยางเยาจ้องไปที่ลินเซียวซี่และพยายามหยุดพูดแม้ว่ามันจะมาจากดาวเคราะห์อบอริจิน แต่ก็เป็นผู้อุปถัมภ์ช่วยชีวิตพวกเขาด้วย ต้องรักษาท่าทางขั้นต่ำ ใช่ อย่ามองเขาตำหนิลินเซียวซี แต่ไม่มีเสียงหลายโทน เพียงแค่มองไปที่ชูลิงเซียวเธอแสดงรอยยิ้มที่ไม่เค็มหรือไม่แยแส ราวกับเป็นร่องรอยของคำขอโทษแต่พูดอย่างสบายๆว่า เอาละเซผู้อาวุโสช่วยพวกเราไว้ทำอะไรอย่าพูดถึงมันอีก ทุกคนหัวเราะเล็กน้อย ไม่มีคำพูดอีกต่อไป ฉันไม่ได้สนใจชูลิงเซียวเลย หลังจากเดินมาได้หนึ่งชั่วโมงในที่สุดฉันก็เห็นทางแยกของป่าสัตว์อสูรมังกรหยางเยาและคนอื่นๆถอนหายใจเล็กน้อยด้วยความโล่งอก พูดตรงๆ ป่าอสูรมังกร ดาวหมาป่าสวรรค์ทั้งหมดเป็นพื้นที่ห่วงห้ามโบราณ ก่อนการเกิดของแดนสวรรค์ดินแดนแห่งนี้ดำรงอยู่มานับพันปี และป่าแห่งนี้ก็เติบโตในเวลาต่อมา ฉันไม่รู้ว่าสัตว์ร้ายโบราณตัวไหนจะปรากฏอยู่ข้างใน สถานที่ที่พวกเขาเพิ่งเข้ามานั้นอยู่นอกป่าสัตว์อสูรมังกร แต่เพียงเช่นนั้นพวกเขาพบกลุ่มมังกรอุทกภัยที่เทียบได้กับอาณาจักรอมตะ และอีกคนหนึ่งไปถึงอาณาจักรอมตะแลนด์สิบสองชั้น คิดเกี่ยวกับมันตอนนี้ ฉันยังคงมีความกลัวอยู่ ผ่านไปไม่กี่นาที มีเสียงฝีเท้ายาวๆหนาและทรงพลังและต้นไม้นอกป่าดราก้อนบีสก็สั่นสะเทือนอย่างเย็นชาในไม่ช้าหยางเยาและคนอื่นๆก็เห็นม้าสีแดงเพลิงตัวใหญ่กำลังเคลื่อนตัวมาทางด้านนี้ แม้ว่าจะมีเพียงคนเดียว แต่ม้าสีแดงเพลิงร่างกายเหมือนภูเขาสูงหนึ่งร้อยเมตรมันใหญ่เป็นสองเท่าของมังกรวารีสิบสองชั้นอมตะดินแอร์และมันถือวังหยกทองจริงๆร่างกายเต็มไปด้วยเปลวเพลิงที่แผดเผาและที่พิเศษกว่านั้นคือมีเขามังกรคู่บารมีงอกขึ้นบนหัวของม้าสีแดงเพลิงตัวนี้ มันเป็นเพกาซัสของตระกูลหยางของฉันดูเหมือนว่ากำลังเสริมจะมาถึงในที่สุดหยางเหยารีบเดินไปแวงเชอหยางเซี่ยวซี่และผู้หญิงหลายคนก็เดินตามไปด้วย เมื่อมองไปที่ไม่กี่คนที่ลงมาจากม้าสีแดงที่ลุกเป็นไฟหยางเยาค่อนข้างไม่พอใจเขามองไปทางชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่สวมเสื้อผ้าผ้าและใบหน้าที่หยาบกร้านบ่นในใจว่าคุณลุงสามทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ตอนนี้คุณรู้ไหมว่าพวกเราสองสามคนเกือบถูกกลุ่มมังกรนาทีกินเข้าไปแล้วมังกรน้ำเปลือกตาของชายวัยกลางคนก็กระโดดขึ้นทันทีสัตว์อสูรทั้งหมดถูกหลอกหลอนเป็นกลุ่มและผู้นำอย่างน้อยก็มีระดับที่สิบเป็นอมตะหยางเหยาหนีได้อย่างไร มองไปที่ลุงสามของฉันหยางเยาอธิบายว่าโชคดีที่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อวิกฤตมีคนช่วยเราไว้ไม่เช่นนั้นเราจะตายในนั้นจริงๆหยางเทียงกี้ดูตกใจมองไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวมองไปทางชูลิงเซียวที่ยืนอยู่ตรงนั้น โดยทันทีดวงตาของเขาเบิกกว้างอย่างรวดเร็วเต็มไปด้วยความตกตะลึง หนุ่มมากแต่ในไม่ช้าหยางเยาก็อยู่ในหูของลุงที่สามหยางเทียงกี้และพูดอะไรบางอย่างทันใดนั้นหยางเทียงกี้ก็ตกตะลึงครู่หนึ่งเขาโพล่งออกมาโดยไม่ลังเลคุณพูดอะไรเขามาจากโลกเหรอหยางเยาพยักหน้าเขามองไปที่ลูกสาวของแวงเชออีกครั้งและพยักหน้าเป็นค่าเริ่มต้น ที่เกี่ยวข้องหยางแฟมิลี่และคนอื่นๆที่มากับหยางเทียงกี้ก็เหลือบมองชูลิงเซียวด้วยความรังเกียจเต็มไปด้วยการดูถูกจากนั้นจึงถอนสายตาออกไป โลก ดาวตาย ฉันคิดว่าฉันสามารถช่วยนายน้อยได้สองสามคน พวกเขาควรจะเหลือเชื่อ ไม่คาดคิดเลยว่าจะเป็น Loose Cultivator ของชนเผ่าพื้นเมือง นี่เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังเกินไปสำหรับพวกเขา แวงเชอ ลินเซียวซี่และผู้หญิงสองสามคนยืนอยู่ข้างๆพวกเขาโดยไม่พูดอะไร ชูลิงเซียวยืนห่างออกไปสิบเมตรในเวลานี้แต่รอจนกระทั่งหยางเยาคุยกับหยางเทียนกี้สักครู่ หยางเทียนกี้เดินช้าๆ เขาดูเย็นชาดวงตาของเขาดูเหมือนจะมองไปที่ขอทานที่ต่ำต้อย ไม่มีความกตัญญู เขาหยิบเทคนิคการเพาะปลูกออกจากแขนของเขา โยนมันลงที่เท้าของชูลิงเซียว พูดอย่างเฉยเมย เทคนิคการฝึกฝนนี้เป็นเทคนิคการเพาะปลูกที่สร้างขึ้นโดยปรมาจารย์แห่งดาวหมาป่าสวรรค์ ซึ่งช่วยให้คุณเป็นชนพื้นเมืองที่จะไปถึงยอดอมตะที่แท้จริง ซึ่งเป็นตระกูลหยางของฉันตอบแทนคุณสำหรับการช่วยชีวิตหลานชายของฉันและชีวิตของผู้อื่น ในอนาคตเราจะไม่เป็นหนี้กันและกัน ลาก่อน หยางเทียนฉีเสร็จแล้ว โดยไม่หันกลับมามองชูลิงเซียวอีกครั้งเขาหันหลังกลับและจากไป